สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับหลวงพ่อเงินครับ วัดห้วยเขนครับ ครับ ผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นวัดห้วยเขนนะครับ องค์ใหญ่พอสมควรนะครับ เกือบจะเท่าหัวนิ้วโป้นะครับ ข้อนิ้วโป้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ออกวัดห้วยเขนครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ ดูครับเป็นออกวัดห้วยเขนต่างวัดกันครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ตามที่ผมพบเจอนี่มีพิมพ์เดียวนะครับ ผมพบเจออยู่พิมพ์เดียวนี่นะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ เป็นหล่อเบ้าประกบนะครับ อันนี้องค์นี้เป็นหล่อเบ้าประกบนะครับ นี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับ คมไหมครับ ใช่ไหมครับ เนื้อหาสาระของอายุของโลหะถ้าต้องดูให้ออกนะครับ ครับขี้เบ้าต่างๆนะครับ ดินไทยต่างๆ ที่เขาประกบพิมพ์เบ้าประกบครับ ต้องดูให้ออกนะครับ ต้องมีครับ ไม่ใช่มันเงาเงานะครับ แต่งเอานะครับ โปะเอานะครับ ต้องดูนะครับ ดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่เป็นวัดห้วยเขนครับ ตามที่ผมพบเจอนะครับ มีพิมพ์เดียวเท่านี้นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ สนใจเข้ามาดูได้นะครับ ที่ร้านบารมีอาจารย์โรพระเครื่องครับ ครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ผมจะหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับ นี่ครับ โลหะถ้าต้องดูให้ออกนะครับโลหะนี่ครับ พระเกือบเป็นพระเป็นร้อยปีนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับดูรอยต่างๆนี่ก็ต้องดูนะครับ เป็นบ้าประกบนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นะครับ นี่ครับ ตามที่ผมพบเจอนี่มีพิมพ์เดียวครับ แต่พิมพ์อื่นเขาอาจจะอุปโลกหรือไม่เราไม่ทราบได้นะครับ ครับ พิมพ์อื่นเขาบอกเป็นวัดห้วยเขนยัดเยียดหรือเปล่าครับ เราไม่ทราบได้นะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เพราะการยัดเยียดพระนี่มันมีมานานแล้วครับ20-30 ปีมานี่30 กว่าปีมานี่ผมก็เจอมาเยอะแล้วครับ ผมอยู่ในวงการนี่30 กว่าปีแล้วครับ ตั้งแต่บางคนยังถือกระเป๋าไปโรงเรียนเลยครับ เดี๋ยวนี้มาสร้างสตอรี่โอ้เก่งจังเลยครับ เราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องคนอื่นครับ เรามาฟังเรื่องของเราดีกว่าครับ ว่าเราจะพูดกันยังไงเล่นกันอย่างไร สะสมกันอย่างไรที่จะถูกทางครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ผมไม่ได้ไปโจมตีใครนะครับ ถ้าเอาความจริงมาพูดเราจะไม่ยุ่งยุ่งเหยิงนะครับ อย่ามาแขวะให้เขียนกันไม่อย่ามาแขวะมาเกานะครับ ครับ เอาความจริงลบล้างความจริงครับ ต่อหน้าพระเขายังกล้าพูดเท็จมุสานะครับ แล้วมันจะมีเหลืออะไรล่ะครับ ต่อหน้าพระแท้ๆเขาบอกว่าอย่างนี้ไม่แท้ไม่ดีครับ ไม่ดีหรือคนพูดไม่ดีไม่ทราบได้นะครับ ต้องดูและชมอย่างเข้าใจครับ ผมนำมาเสนอแล้ว ให้ข้อควรสังเกตกับท่านเนี่ยอย่างโจ่งแจ้งนะครับ ครับ พระแท้ยังโกหกนะครับ ว่าไม่ดีไม่แท้ครับ เอาพระเก๊ไปเขาทำขึ้นมาเองนะครับ มาสู่ครับ ของเขาต้องแท้เท่านั้น คนอื่นไม่แท้ทั้งหมดนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ พระแท้มันต้องแท้ ให้ดูมีตัวอย่างบอกได้ครับ ชี้ชัดได้ เล่าถึงความเป็นจริงได้ มีให้ดูให้ชมครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้ต่อว่าใครเจาะจงว่าใครนะครับ อย่ามาร้อนตัวกับผมนะครับ ถ้าคนไหนทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นแหละครับ ครับ ก็ฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจนะครับ ผมไม่ไปด่าใครนะครับ ไม่ได้แช่งใครนะครับ มันเป็นสัจธรรมครับ คือความจริงครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ พระแท้บอกไม่แท้ครับ ต่อหน้าพระที่ องค์ที่ ท่านอาจารย์ทุกอาจารย์ที่มีปริญมีปิ มี การภาวนา และมีอภิญญา คุณยังกล้าโกหกต่อหน้าพระมันจะเหลือไหมครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้ต่อว่าใครนะ ถ้าใครทำเป็นอย่างก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ มาเชิญด้านหลังกันครับ นี่ครับ การหล่อโบราณครับ ดูครับ เขาสวยนะครับ พระองค์ใหญ่มันจะแต่งเกาทิมทำให้สวยงามได้ อีกเล็กน้อยครับ เพราะมันใหญ่มันก็ทำง่ายขึ้นครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ มันก็ลำบากครับ แต่มันต้องมีความชำนาญในการสร้างครับ นี่คือวัดห้วยเขนครับ ชมอย่างเข้าใจครับ ถ้ามีอย่างนี้เอามาลงเลยครับ เราพูดความจริงครับ ต้องเอาความจริงเท่านั้นแหละครับ พูดกันครับ ทุกวันนี้ครับ มันโดนปิดบังมานานแล้วครับ สมัยนี้เราก็ต่างคนต่างมีมือถือ ใครมีอย่างนี้เอามาลงถ่ายทำลงให้เขาดูเลยครับ อย่างนี้ของใครก็แท้ครับ ครับ มาโดนมันข้างกันครับ ครับ นี่ครับ เป็นเบ้าประกบครับ เห็นไหมครับ รอยประกบเขาก็ยังมีครับ ชัดนะครับ นี่ครับ วิ่งตามร่องนี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นะครับ ครับ เห็นไหมครับ ก็พึงระวังนะครับ พระรุ่นนี้ มันค่อนข้างจะมีราคาอยู่นะครับ นี่ครับ รอยประกบครับ เขาประกบเก่งนะครับ แต่งพิมพ์ได้เก่งนะครับ ต้องมีครับ รอยประกบครับ นี่ครับ มาชมด้านล่างครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ รอยแต่งต่อไปก็ต้องดูเลยครับ อายุโลหะสำคัญนะครับ นี่ครับ รอยอุดรูครับ เห็นไหมครับ สนิทนะครับต้องเป็นเนื้อเดียวนะครับใหม่ๆสวกๆอยู่ไม่ได้นะครับ ครับ ดูครับรอยตะไบครับมันไม่เรียบร้อยก็แต่งแล้วครับองค์ใหญ่ครับ แต่งครับ ครับแต่งตะไบครับรอยตะไบก็ต้องดูครับนี่ครับอุดก้นอุดผงครับนะครับรอยครับ ต้องมีนะครับ นะดูให้ชมอย่างเข้าใจนี่ครับรอยยุบครับ เขายุบเสร็จแล้วมันไม่เรียบร้อยก็แต่งครับแต่แต่งมันต้องเป็นโลหะ สมัยเดียวกันเพราะหล่อเสร็จทำเลยครับมันถึงจะกลมกลืนกันครับ มันถึงจะกลมกลืนนะครับผิวเขากลมกลืนกันนะครับ มิฉะนั้นถ้าทำทีหลังแล้วแต่งทีหลังมันก็ไม่กลมกลืนครับดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับมาชมด้านหน้าต่อครับ คลิปนี้เราจะไม่ทำนานนะครับอยู่ประมาณไม่เกิน10 นาทีนะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับท่านต้องดูด้วยนะครับ ธรรมชาติขององค์พระนะครับท่านต้องดูให้ออกนะครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเข้ามาครับ พระสตอรี่ต่างๆเดี๋ยวนี้มันเยอะนะครับหลากหลายครับ นักวิชาการเยอะนะครับคุณต้องดูอย่างเข้าใจนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ชมอย่างมีสตินะครับก่อนจ่ายสตังค์ครับ ท่านจึงจะได้พระแท้ครับ ครับอย่างนี้เราเอามาสู่แล้วครับสู่ศาสนาครับมาใช้เขาชมครับ ว่ามันใช่หรือไม่คนเป็นเขามีครับเขาจะพูดความจริงหรือไม่นั้นสุดแท้แต่เขาหละครับเป็นสิทธิ์ที่เขาจะทำได้ครับ ครับสัจธรรมเท่านั้นแหละครับ ความจริงเท่านั้นแหละครับมันก็จะปรากฏครับค่อยปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับมันโดนปิดบังมานานแล้วครับพระหลายรุ่นครับ มันปิดบังความจริงครับเบี่ยงเบนครับ สร้างกลุ่มก้อนกวนแก๊งครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ครับ ผลประโยชน์เท่านั้นแหละครับ ผลประโยชน์มันก็เป็นเรื่องปกติของการของเป็นมนุษย์ครับเป็นมีคนที่ต้องกินต้องใช้ครับ มีกิเลสครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ต้องเอาความจริงครับพูดกันครับ คุยอย่างมีสติ พูดอย่าง มีสัจธรรมครับความจริงครับเอาความจริงมาพูดกันครับ มันถึงจะได้ เป็นมงคลกับตัวเองครับ ต่อหน้าพระอย่าไปโกหกครับ ครับ รู้ก็รู้บอกไม่รู้ไม่รู้ใครเอาแค่ชอบก็ได้ครับ นี่ครับมันเป็น เรื่องปกติครับของการ ทำมาค้าขายครับแต่ต้องเอาความจริงพูดครับถ้ายืนยันต้องยืนยันให้ชัดนะครับ ครับ ยืนยันให้ชัดแล้วมีหลักฐานให้ดูครับ ไม่ใช่พูดแต่ปากอะไรก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีดีแต่ของเขาเท่านั้นไม่ใช่นะครับ ท่านต้องชมและฟังอย่างเข้าใจครับนี่คือห้วยเขนครับ วัดห้วยเขนครับเรามาฟังกันดีกว่าครับฟังเรื่องพระเรานี่นะครับ เอาความจริงมาพูดกันนะครับ ความจริงเท่านั้นครับผมต่อหน้าพระผมไม่กล้ามุสาครับ นอกจากบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้เท่าไม่ถึงการอาจจะเป็นได้นะครับอาจจะนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ครับ นะครับสวยไหมครับใช่ไหมครับ วัดห้วยเขนครับ หลวงพ่อเงินห้วยเขนครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ สวยชัดใช่กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะเอาอะไรมาลง เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ